สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ ครูเงาะว่าที่สะใภ้อินเดีย ครูเงาะสะใภ้อินเดียเรือนหอกว่าหนึ่งร้อยล้าน ผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังมาหลายครั้งสำหรับครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ ไลฟ์โค้ชชื่อดังของเมืองไทย จนในที่สุดได้มาเจอกับโจอี้แฟนคนในปัจจุบัน โดยก่อนหน้านี้ครูเงาะเคยออกมาเผยถึงเรื่องราวความรักของตัวเองในรายการ ClubFridaySHOW ครั้งมีแฟนหนุ่มเป็นรุ่นพี่ในคณะ ชอบใส่หน้ากากเข้มแข็ง ไม่มีความอ่อนโยน เพราะเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงเก่งจะเป็นที่รัก และเป็นคนแข็งมากไม่กล้าแสดงความรัก ความรักครั้งแรกยังไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก รู้แค่ว่าไม่ต้องไปคิดถึงจะได้ไม่เจ็บ แต่ยังไม่ได้เรียนรู้ว่ารักที่ดีต้องสร้างอย่างไร ตอนนั้นคิดไม่ได้ คิดแค่ว่าต้องเอาชนะ พอมีคนเข้ามาจีบ ไม่ได้ชอบเลย แต่รู้สึกดีเพราะคนนี้เก่งกว่าแฟนเก่า เราคบให้พอชนะ แต่เรากลายเป็นมือที่สามไปโดยไม่รู้ตัว แฟนเขามาเปิดเผยให้เห็นเลย แสดงตนเลย ที่เจ็บกว่าคือเขาไม่ได้นอกใจแฟนเขามาหาเราแค่คนเดียว เพราะเขามีคนอื่นที่ทำงานเราด้วย ชาทั้งตัว โกรธแล้วก็รู้สึกไร้ค่า แต่สุดท้ายก็เปิดศึกชิงคนที่เราไม่ได้ชอบมาก แต่มันเป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์ เป็นเรื่องของการชนะ เพราะตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าเราได้ผู้ชายคนนี้มาเราชนะ และเราก็ชนะ จนกระทั่งเราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้รัก ขนาดในวันแต่งงานเราไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้เลยว่ารักเขา แค่เราพูดเพียงแค่ว่าขอบคุณที่อดทนกับคนอย่างเราได้ ชุดแต่งงานเพื่อนเลือกให้ รูปในงานวันแต่งไม่เคยล้างเพราะไม่ได้ใส่ใจ มนุษย์คนหนึ่งขาดความนับถือตัวเอง แล้วเราทำในสิ่งที่ผิดในความสัมพันธ์ เราก็รู้สึกว่าก็ต้องอยู่แบบนี้แหละ เพราะไม่มีใครดีที่สุดหรอก พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกอย่างคนเข้ากันไม่ได้เลย มันเหมือนรอเวลาเมื่อไหร่จะจบความสัมพันธ์นี้ เป้าหมายของชีวิตทั้งคู่คือไม่มีอะไรชัดเจนเลย มันชัดขัดกันไปทุกอย่าง มันเลยไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เคยทะเลาะกันรุนแรงถึงขนาดที่เราเถียงเขา เขาก็ใช้อารมณ์กับเรา จนมีการลงไม้ลงมือกัน เราเลยรู้สึกไม่ใช่และส่วนโจอี้แฟนคนปัจจุบัน ตอนนั้นเขามาจีบเรา แต่เราก็ไม่ได้ชอบเขา เราก็ไปอธิษฐานขอคู่ที่ชเวดากอง ไปกันทั้งออฟฟิศเลยค่ะ และเขาก็พาแม่ไปด้วยเหมือนกัน โดยบังเอิญไม่ได้นัดกัน ตอนนั้นเรากำลังไหว้พระประจำวันเกิด เราก็อธิษฐานขอเจอคู่คนมีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกัน เป็นคนดี พออธิษฐานเสร็จไหว้เสร็จหันหลังกลับมา แฟนยืนอยู่เลย บังเอิญทั้งคู่ ประตูมีหลายทางมาก ดันขึ้นมาประตูทางนี้ จังหวะนั้นเราหันไปหาเจดีย์เลย จากนั้นเลยเปิดใจคุยกับเขา แต่เขาไม่ตรงกับสิ่งที่เราเคยชอบมาเลย เขามาดีสุภาพเหลือเกิน แต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างในใจบอกว่ารูปแบบเก่ามันดี มันดีไปนานแล้ว เราเคยใช้สมองว่าอะไรที่ตอบโจทย์เราคือศีลศรัทธาปัญญาจาคะ ซึ่งเขาก็ตรงกับโจทย์ของเราทุกอย่าง ก็เลยเปิดโอกาสคุยกันค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ